สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับที่เห็นอยู่ข้างหลังอาจารย์นะครับลาวสตาร์ของวันที่แปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะลาวสตาร์ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับทีนี้ให้ชมทุกวันทุกวันนะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลงเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดติดใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะครับก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลงเพื่อความบันเทิงนะครับอ้าวจดเอาเลยนะครับจดเอาเลยนะครับจดตามนี้นะครับเดี๋ยวอาจารย์ทำอันนี้รอไว้ก่อน งานเยอะจังเลยวันนี้ จดไปนะครับให้เวลาสองนาทีนะ อืม อ่าเสร็จแล้วยังครับเสร็จแล้วนะเพลินเลยนะเพลินเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับทานอยู่เนาะครับผมครับ